สวัสดีครับวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Nissan Navara นะ คันนี้ใส่เป็นล้อ D1 Yusta นะครับ ขอบ 18 นิ้ว ยาง 255 55 18 นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรอบคันก่อนนะ อันนี้เดิมๆไม่ได้โหลดนะครับเดิมๆเลยนะครับจากโรงงานนะครับ จัดชุดโปรนะครับยางฮีโร่ชุดนี้อยู่ 25,000 บาทนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับผมล้อล้นประมาณ ไม่เกิน1ประมาณ1นิ้วนะด้านหลังนะครับส่วนด้านหน้า ผมพาชมด้านหน้านะครับ ประมาณ1นิ้วเช่นกันนะครับ ล้อจะเป็นฮีโร่ตัวหนังสือขาวเห็นไหม แต่เดี๋ยวผมค่อยพาไปชมล้อนะ เดี๋ยวให้ดูความสูงด้านหน้านะครับ ความสูงด้านหน้าตอนนี้เดิมๆนะเดี๋ยวผมใช้มือผมเนี่ยสอดเข้าไปดูนะครับว่าประมาณไหน โอ้ยตอนนี้5นิ้ว5นิ้วมือผมครับกับอีกประมาณ อยู่ประมาณ 7-8 นิ้วมือผมนะตรงเนี้ย 7-8 นิ้วมือคนนะครับ พาไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ ความสูงเดิมนะครับโรงงานเหมือนกัน ต้องมีนะ ต้องมี9นิ้วมือนะ9นิ้วมือผมนะครับโซนด้านหลังนะครับต้องมี9นิ้วมือนะครับ เดิมๆนะครับหน้าประมาณ8นิ้วมือด้านหลังประมาณ9นิ้วมือนะครับ สวยมากๆเลยนะ ลองดูนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมล้อดีกว่าล้อตัวนี้เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดเลยนะครับ มีฝากลางให้นะครับแล้วก็ตัวขอบเป็นขอบกระจกนะครับ มาต่อกันที่ล้อนะครับตัวนี้เป็นล้อ D1-Top Yusta นะ เป็นโมเดลใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัวขอบกระจกนะ มีฝาตรงกลางให้ด้วยนะครับ และด้วยยาง Hero R111 255 5 50เอ้ย25555นะไปดูตัวล้อใกล้ๆนะครับตัวล้อจะมีฝากลางให้นะครับโมเดลนี้ตัวใหม่ล่าสุดนะครับล้อพร้อมยางชุดนี้อยู่ที่ 25,000 บาทนะครับ เป็นงานยูสต้านะ ขอบจะเป็นขอบกระจกนะครับเขาเรียกว่าเป็นขอบกระจกนะครับเป็นขอบแบบ โคตรเงานะครับ เงามากเลยนะพี่ แล้วตัวล้อตัวนี้เป็นสีดำเงาทั้งตัวนะครับมีกลึง CNC นะ ตรงรุ่น Nissan Navara ไม่ต้องแปลงดุมนะครับตรงรุ่นนะครับ ยางจะเป็นฮีโร่นะดอกยางก็ค่อนข้างที่จะเป็น sport racing มากๆเลยนะครับ ประมาณนี้ตัวยางจะมี rim guard ป้องกันขอบล้อให้นะครับนี่เห็นไหม ป้องกันขอบล้อก็คือยางมันจะขูดก่อนนะครับล้อยางไม่เสียนะตัวนี้แข็งแรงนะครับ ยางเป็น25555นะครับ ประมาณนี้นะครับตัวล้อตัวนี้ โอเคเดี๋ยวพาไปชม ตัวรถอีกสักครั้งหนึ่งนะครับก่อนจบคลิปนะ โอเคนะครับก็เอาไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับที่ผมนครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ สวยมากๆเลยนะ มีรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับ